มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุลูกเห็บก้อนใหญ่ถล่มชาวบ้านเผยครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุพายุฤดูร้อนนะคะ มาพร้อมลูกเห็บขนาดใหญ่ ในพื้นที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ มีทั้งลมกันโชกแรง พัดกระหน่ำทั้งฝน หอบเอาลูกเห็บขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ชัยภูมิในรอบหลายสิบปีค่ะ โดยมีลูกเห็บขนาดใหญ่ตกหนักในพื้นที่ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ในพื้นที่บ้านนนแดนหมู่ที่เจ็ด บ้านแค่หมู่ที่สิบสี่ ตำบลผักปัง ชาวบ้านเดินอยู่ตามท้องถนนต่างวิ่งหาหลบลูกเห็บนะคะ ที่ตกลงมากันจ้าละหวั่นค่ะ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าลูกเห็บลูกใหญ่มากๆ ทั้งนี้นะคะ เมื่อฝนแล้วก็ลูกเห็บขนาดใหญ่หยุดตกชาวบ้านในพื้นที่จึงพากันออกมาดู ซึ่งในพื้นที่อำเภอภูเขียวนะคะ ชาวบ้านต่างบอกว่าไม่เคยเห็นลูกเห็บขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดหนักสุด และมีพายุร้อนพร้อมมีลูกเห็บตกขนาดใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่เกือบเท่ากำมือตกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเป็นประวัติการณ์ครั้งแรกที่หลายคนเกิดมากว่า เจ็ดสิบ ปีอีกด้วยค่ะ พายุลูกเห็บก้อนใหญ่ถล่มชาวบ้านเผยครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ